ครับด้านแรกก็จะเป็นทางด้านกายภาพครับ เรื่องสีนะครับเรื่องความขุ่น สีและความขุ่นเนี่ยถ้ามันเกินมาตรฐานเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีแต่ว่า ความพึงพอใจของผู้ที่จะนำมาดื่มเนี่ยอาจจะไม่พึงพอใจนะครับอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่น่าดื่มนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะ เกิดความรู้สึกว่าน้ำเนี่ยมันไม่สะอาดไม่ควรที่จะนำมาดื่มนะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความรู้สึกไม่พอใจนะครับที่จะทำให้ที่จะเอาน้ำตัวนั้นมาดื่มนะเพราะฉะนั้นสีกับความขุ่นในส่วนใหญ่มันก็จะมีผลกระทบต่อทางด้านจิตใจนะที่จะนำน้ำนั้นมาดื่มได้หรือไม่นะครับก็จะตัดสินใจว่าไม่ควรดื่มนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า พี เอช นะฮะซึ่งก็จะมีผลต่อ อุปกรณ์นะครับระบบ ต่างๆในตู้ที่ทำมาจากโลหะนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อโลหะหรือถังเก็บน้ำดื่มที่อาจจะมีการละลายเอาสารเคมีออกมาจากคุณภาพน้ำที่มีความเป็นกรดหรือมีความเป็นด่างสูงเกินไปนะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิด การละลายเอาสารเคมีต่างๆได้ออกมาทำให้ น้ำเนี่ยมีการปนเปื้อนทางด้านเคมีนอกจากนั้นเนี่ยถ้าหากมันมี ค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่มากเกินไปมากๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เกิดระคายเคืองกับระบบทางเดินอาหารนะครับทำให้เวลากินน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่าระคายเคืองในทางในหลอดอาหารหรือในปากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผล ไม่มากนักนะครับกับเรื่องของ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนโดยตรงนะครับแต่มันอาจจะมีผลกระทบที่ทำให้เกิดการละลายของสารเคมีนะครับหรือละลายโลหะอะไรต่างๆออกมาจากวัสดุที่ใช้ในการทำตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับ